เอ้า ไม่อะไรนะ คือแท้
นี่หยังล่ะนี่
ข่อยไปพ้อผีบ้าอีหลี
ผีบ้าอยู่ไส
ผีบ้าหม่องข่อยเยี่ยวนั่น
เอ้า
โอ้ย
มันเป็นหยัง มันเฮ็ดหยังมึงอยู่บ่ มันเฮ็ดหยัง
ข่อยย้านว่าซั่น ส้มบ่นี่
ส้มแล้วเนาะ ส้มเขาจะมาขายจังได๋
กินแต่ของดองเนาะเจ้า บ่ฮู้จักกินของเสี่ยวนี่
อีอันนี้มึงก็ได้เนาะ สิให้กูกินของเสี่ยวเลย เสี่ยวบ่ซื้อมาให้กูกินจักเทื่อ
แม่นอยู่ดอก กินไปซั่น
อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวมันสิเข้าต่อ
ว้าย ว่าบ่ได้เด้เนาะ โอ้ย บักแตงโมก็เม็ดหลายหาย มันคือบ่เกิดเป็นบักเขียบซะให้มันแล้ว
สมเป็นเนาะ เด็กๆ เด็กน้อยก็ได้
เบิ่งจิล่ะ
เป็นกูแม่กูอีกมึงอะ
โอ้ย ก็หลายอีหลีโพดโพเว้ย เพิ่นเอาออกเด้อ อย่ามันเกิดในท้อง
กินแล้วก็ไปขี้ออก
เอาว่าดี ถ้ามันก็เป็นน้อยมันก็เก็บกินอีก
แต่เขากินเลยนะ อยู่ในท้อง
บ่ต้องไปเข้าห้องน้ำนะครับ ปวดก็คือไปกลางทงเลย
อู้ ก็บอกไปอีก
เอาแม่นตั๋ว
แม่นน่ะตั๋ว ปลูกให้ก็ดี ธรรมศาสตร์รังสรรค์
ว้าย เฮ็ดไปกินมากับปวดเยี่ยว บักแตงโมก็ได้ อ้าว ให้ไปเยี่ยวก่อนเด้อ
เยี่ยวก็ไปเยี่ยว
มันคือเป็นตาย้านแท้ล่ะ
ก่อนบ่
โอ้ย เป็นตาย้านดอกนางในหงไทยทงนา
ทงไฮ่ทงนาแล้ว
เออ ไป
ไม่ต้องมีผีบอกผีบ้า
บ่มีดอก
ผีบ้า
ผีบ้าให้หาหามึง มึงผีบ้า
โอ้ย ข่อยไปเยี่ยวก่อนเด้อ
ไป
ป้าใดวะ
พู้น ไปหลังกองเฟืองพู้น
ไปเยี่ยวบ่เนาะ
ไปเยี่ยวอยู่ไสล่ะ มันก็ไปโดนแต่เกียน กูเยี่ยวแต่กินเล่น
เอา เอา เอา
ไม่อะไรนะ คือแท้
นี่หยังล่ะนี่
ข่อยไปพ้อผีบ้าอีหลี
ผีบ้าอยู่ไส
ผีบ้าหม่องข่อยเยี่ยวนั่น
เอ้า
โอ้ย
มันเป็นหยัง มันเฮ็ดหยังมึงอยู่บ่ มันเฮ็ดหยัง
ข่อยย้านว่าซั่น มันว่า มันขอหอมแก้มข่อย
มันขอหอมแก้มมึง
กับขอจับ
เฮ็ดเป็นจังได๋บาดนี้
มันจะให้บักม่วงกับบักแตงโม
บ่ อุ้ย
โอ้ย
เป็นตาย้านเนาะ
เป็นตาย้านอีหลี
กูเมื่อยแฮงแท้
คือได้มานี่
ไปเฮ็ดแจ่วมาเนี่ย
อ้าว
มันให้แต่อันบักม่วงมาข่อย มันบ่ได้ให้แจ่วมานำ โอ้ ข่อยตื่นแล้ว
สรุปว่า
ฮะ
มึงให้มันหอม
มันให้มาเท่านี้ละ
ให้กูมาเฮ็ดแจ่ว
ไปเฮ็ดแจ่วมากิน โอ้ย ตกใจเบิดเว้ย ฮู้ ย้านว่าซั่น
ตกใจหาอีหยังกันซั่น
ฮะ จักมันแสบหรือบ่
คันเอามาคักปานนี้สิตกใจเฮ็ดหยัง
เนาะ กะตื่น <laughs> ตกใจอยู่ สมบ่บูล่ะ หามึงนี่ หามึงนี่ บ่ฮู้จักห่อแจ่วมานำ ให้แต่บักม่วงมา เปลืองแจ่วกูอีก เฮ้ย ผีบ้า